วันนี้เราจะมากินกระท้อนทรงเครื่อง เดี๋ยวมากินกันค่ะ ประกอบก็จะมีน้ำตาลเคี่ยว ถั่วลิสงป่น กุ้งแห้ง หอมแดง พริกขี้หนู แล้วก็ มะพร้าวคั่ว ชื่อ แล้วก็กระท้อนเพของเรา ก่อนอื่นก็ต้องมาทำการ แหวกกระท้อนออกมาก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะได้ เท ส่วนผสมให้มันเข้าเนื้อ อันนี้จะเป็นกระท้อนปุยฝ้ายนะคะ ของสวนนนท์ค่ะ เป็นน้ำตาลเคี่ยวที่หอม ชึบ ก็จะไม่ใส่หวานมาก พอแล้ว แค่นี้พอนะคะ ตามด้วยกุ้งแห้ง พริกป่น เอ้ยไม่ใช่พริกป่น <laughs> พริกสด โอ๊ยเผ็ดแน่นอนทุกคน ถั่วลิสง เราชอบกินถั่วใส่ไปเถอะ ข้าวหอมแดง ตามด้วยมะพร้าวคั่ว ก็จะเป็นกระท้อนทรงเครื่องนะคะของเรา หน้าตาน่ากินมากทุกคน เดี๋ยวมาลองชิมกันนะคะ นี่ หน้าตากระท้อนทรงเครื่องของเรา เพราะว่ากระท้อนไม่น่าจะเปรี้ยวมากนะคะ อุ๊ย ถั่วกระเด็น นี่ทุกคนสีสันสวยงาม อืม แซ่บ อร่อย น้ำลายไหล ขณะกินแล้วน้ำลายยังไหล อืม หอมถั่ว แล้วก็ คือเขาบรรจุแค่ เราเราให้เขาแยกนะคะ ราคาทั้งหมดนะคะ บรรจุภัณฑ์ จริงๆเขามีกล่องใส่กระท้อนมาให้นะคะ แต่ว่า เราเอาไปใส่ชาบูเนื่องจากชาบูเราไม่ได้ขอถ้วยเข้ามา ก็ทั้งหมด ห้าสิบ บาทนะคะ เขาทำ packing น่ารักดีค่ะ เรา packaging <laughs> เราก็เลยชมเขาว่า เขา บรรจุของได้น่ารักดีนะคะ ใครเราเห็นใครทำดีแล้วก็ต้องชมและให้กำลังใจเขานะคะ ก็จะได้ มีกำลังใจในการที่จะทำของที่มีคุณภาพขายต่อ อร่อย อาหารเย็นของเราวันนี้หลังจากกลับจากวิ่งค่ะ พบกันใหม่ค่ะ